จากประเด็นที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับซัพพลายเออร์ในจีนรายหนึ่งที่เคลมว่าตนเองเป็นคนผลิตกระเป๋าขายส่งให้แบรนด์หรูต่างๆ ได้ลงโฆษณาขายกระเป๋าหรูแบบว่าไม่มีโลโก้ ผ่านช่องทางอย่าง TikTok โดยกระเป๋าที่ได้ลงเนี่ยก็ได้มีความใกล้เคียงกับแบรนด์หรูแทบทุกประการเลยครับ ยกเว้นเพียงอย่างเดียวก็คือไม่มีโลโก้ของแบรนด์ แล้วตัวซัพพลายเออร์เองเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าต้นทุนในการผลิตกระเป๋าเบอร์กินเนี่ยที่เขาขายกันในราคาประมาณ 34,000 เหรียญ แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับต้นทุนของมันอยู่เพียง 1,400 เหรียญเองเท่านั้น พร้อมกับกล่าวว่าไอ้ราคาที่คุณเห็นว่ามันแพงเนี่ยส่วนใหญ่มันก็แพงมาจากค่าแบรนด์ค่าโลโก้อะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าถ้าไม่สนใจโลโก้เนี่ยก็สามารถเลือกซื้อกระเป๋าจากพวกเขาได้นะครับ เพราะว่าวัสดุแล้วก็เทคนิคการผลิตเนี่ยเป็นแบบเดียวกันหมดเลย ต่างกันที่ว่าราคาของแบรนด์เขาเนี่ยจะถูกกว่า โดยเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับก็มีหลายๆคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐ โดยมีการอ้างว่าจีนเนี่ยได้อนุญาตให้ผลิตสินค้าลอกเลียนแบบแบบถูกกฎหมาย เพื่อตอบโต้ภาษีจากสหรัฐ นี่ก็เลยอาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งของจีนก็ได้นะครับในการเปิดเผยกระบวนการการผลิตกระเป๋าหรูแล้วก็เสนอขายสินค้าของตนเอง แบบไร้แบรนด์ไร้โลโก้ ให้กับผู้บริโภคทั่วโลก และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้กันด้วยนะครับ